ลุยเดียวนะฮะวันนี้น้องชายออกไหนไม่รู้นะวันนี้ พอดีมาเจอคนเขาบอกนะฮะ ต้นนี้นะครับ ต้องลุยเดียวแล้วฮะ รังใหญ่ครับผม ทำครบก่อนนะฮะ ได้หญ้าแห้งมาแล้วนะครับ ที่จะทำครบนะฮะ หญ้าอะไรก็ได้นะฮะไม่จำเป็นต้องพกมาจากบ้านนะครับมันเกะกะนะฮะ อันนี้หญ้าสดเป็นต้นสาบเสือนะครับ ช่วงนี้ใบสดดีนะฮะ เอาไว้มัดหุ้มนี้นะครับ หญ้าอะไรก็ได้นะครับ หาตามแถวนี้นะฮะ เจอผึ้งเมื่อไหร่ก็หาเมื่อนั้นครับผม มัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ แน่นหน่อยนะครับเพราะสูงนะฮะไม่ควันไม่เท่าไหร่นะฮะเราแกะได้นะฮะ แต่ถ้าครบหมดบนต้นเป็นเรื่องนะครับ ฝนลงเมื่อวานครับ กลัวจะดูก็ต้องมัดใหญ่หน่อยนะฮะนี่สายสะพายนะทำให้แน่นหนานะครับสายสะพายสำคัญนะครับ โอเคฮะเดี๋ยวเจอกันบนต้นครับ ถ่ายตอนตอกไม่ได้นะฮะมาคนเดียวครับผม ต้องถ่ายบนต้นเลยนะครับ นี่ก็ตัวสำคัญเลยนะฮะชอบผกโฉบกินรังผึ้งนะฮะ ทำให้ผึ้งดุนะฮะนกพันนี้นะครับ นี่แหละครับ คล้ายๆอีลุงนะฮะ ไกลมากฮะ ร่อนอยู่บนท้องฟ้านู่นครับ เขียมตอกนะฮะตอกไม่เยอะนะครับ ปักนะครับ เข้านิ้วกว่านะฮะ เอาแค่รับน้ำหนักเราอยู่นะฮะเดี๋ยวถอดไม่ออกนะครับ เดี๋ยวขอตอกก่อนนะครับ จับมือถือมือไม่ได้อันตรายครับ ตอกขึ้นมาเรียบร้อยนะฮะ ครึ่งต้นเองครับ รอยใครมาตอกตะปูทิ้งไว้นะฮะ ช่วงนี้เลยขึ้นง่ายนะครับ อันนี้ไม่สมควรตอกไว้นะฮะเสียเนื้อไม้หมดนะครับ ต้องไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ไม่ต้องต่อครับค่อยๆไปเลยละไปได้นะฮะ เหนื่อยหน่อยนะฮะ ผึ้งอยู่นู่นนะครับ อีกอึดใจเดียวฮะ